สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับกับ เป็นยังไงเนาะกับ เอฟ ซี ครับแฟนคลับทั้งช่องครับได้โชคบ่ครับน้องพี่น้องเนาะครับเนาะครับโอ้ฮอนพี่น้องครับแต่ว่า ก็ดีใจเนาะครับท่านผู้ชมครับถือว่าเนาะพี่น้องครับ อ่า เจ้าที่ภูมิเจ้าทงเจ้าที่กับเพิ่นก็ถือว่าให้โชคพี่น้องพี่น้องเนาะครับเนาะกับสามตัวตรงเนาะครับผมเอาฮอนพี่น้องครับผมเป่าพัดลมแป๊บหนึง นะครับอากาศร้อนท่านผู้ชมนะครับผม เมื่อกี้กับทีมงานมากกันหลายเนาะพี่น้องเนาะครับเนาะกับทีมงาน YouTube นะครับ คุณแม่เจแดงนะครับพาร์ทชาแนล กับเดือนสกาวนะครับผม แม่หมูพาโชคนะครับเนาะดอลล่าชาแนล มดชาแนลมดมัดชาแนลพี่น้องนะครับเนาะครับ เป็นกะ อ่าก็ถือว่า นะครับเนาะเก้าศูนย์สามตรงๆพี่น้องนะครับเนาะเก้าศูนย์สาม ตรงๆ ดีใจกับ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องเด้อนะครับเนาะครับผู้ใดได้โชคได้มานบ่ครับพี่น้องครับถือว่า อ่าฝัน แม่นอยู่เนาะพี่น้องเนาะสามงวดแล้วนะครับเนาะภูมิเจ้าที่เพิ่นก็ปกปักรักษาดีพี่น้องนะครับเนาะครับ ผู้เฒ่านะครับเนาะแสดงว่าหลังจากขึ้นบ้านใหม่เพิ่นเขามาอยู่บ้านน้ำแล้วนะครับเนาะเพิ่นให้โชคแล้วก็ตัวเลขก็ถือว่าที่เพิ่นให้นะครับเพิ่นบ่ได้ให้ตรงๆพี่น้องเพิ่นก็ให้เป็นในแปรปีในความฝันที่เพิ่นให้มาเนาะพี่น้องเนาะครับเนาะเป็นเพียงความฝันเนาะครับพี่น้องเนาะครับเนาะถือว่าภูมิเจ้าที่เจ้าทางเนาะครับเนาะเพิ่นก็เข้ามาอยู่ในบ้านตามที่บ่าวเฒ่าลงความฝันไปเมื่อเช้าว่าผู้เฒ่าเพิ่นใส่สุดขาวเพิ่นเข้ามาในบ้านแล้วก็งูใหญ่ขึ้นมาจากบ่อน้ำด้านหน้าบ้านพี่น้องเนาะครับเนาะครับแล้วเพิ่นก็เลื่อยเข้าไปในบ้านขึ้นไปถึงหิ้งพระ เนาะครับเนาะเพิ่นก็แสดงว่า หิ้งพระหรือหยังนี่เพิ่นก็ว่าบริเวณนั้นดีแล้วเพิ่นก็ลงมาเกี่ยวคือว่าพันรอบผู้เฒ่าเนาะครับเนาะครับแต่บ่ได้พันแม่นแน่นที่พี่น้อง แสดงว่าเพิ่นมาอยู่ปกปักรักษาให้โชคให้ลาภลูกหลานแล้วเนาะพี่น้องเนาะครับเนาะครับและก็ให้ เอฟ ซี ทั้งช่องได้โชคเนาะพี่น้องครับบ่าวเฒ่าไปแต่ละที่เนาะครับเนาะครับก็ยกมือก็อวยพรให้ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกที่เนาะครับเนาะที่เห็นครับก็จะให้ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องได้โชคได้ลาภนะครับผมครับ <coughs> อยู่ดีไม่แห้งเนาะพี่น้องครับดีใจนะครับเนาะดีใจครับดีใจกับ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับเนาะครับที่รับชมที่ได้โชคนำบ่าวเฒ่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะ ครับ <coughs> ทีมงานกับญี่ปุ่นแหละครับพี่น้องทีมงานกับญี่ปุ่นอยู่บ้านเจลอตเตอรี่นะครับเนาะเจลอตเตอรี่เพิ่นก็ได้สามตัวตรงนะครับเนาะสามตัวมาตรงๆนะครับเนาะดีใจพี่น้องนะครับเนาะ ก็ดีใจกับทุกท่านนะครับเนาะครับผู้ใด อ่านั่นก็สู้กันต่อนะพี่น้องนะครับเนาะครับบ่ถูกบ่เป็นหยังพี่น้องนะครับเนาะเป็นกำลังใจให้กันก็ดีใจสำหรับผู้ถูกรางวัลนะครับเนาะครับก็จะได้ ไปตามนะครับเนาะแต่ละปูแต่ละสำนักให้ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องคือเก่าพี่น้องครับจงรอนะครับเนาะว่าบ่าวเฒ่าจะฝันอีกเมื่อใดนะครับธรรมดาเป็นคนฝันยากที่พี่น้องนะครับเนาะครับถ้าฝันก็ต้องฝันเป็นเรื่องเป็นเล่าวนะครับเนาะฝัน <coughs> ให้จำได้เป็นเรื่องนั่นเรื่องนี้ครับก็จังจะ บอก เอฟ ซี ต่องวดนะครับเนาะครับก็จะได้บอกทีมงานทั้งสาย YouTube นำกันนะครับเนาะครับตอนนี้ก็บอกคนไว้ยังท่านได้ยังท่านได้ได้เนาะพี่น้องนะครับเนาะ ครับแกจังรอชมนำกันก็ดีใจนะครับเนาะกับรับสำหรับทุกท่านเนาะพี่น้องนะครับผมสำหรับทุกท่านนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องก็ถือว่าโชคดีเนาะพี่น้องนะครับเนาะขึ้นบ้านใหม่ก็ได้โชคนะครับผมได้โชคดีนะครับผมเอาไปเบิ่งตัวเลขนำกันพี่น้องงานเลยพี่น้องนะครับเนาะรถหมดมัด Channel อันนี้มอไซค์ของเจ๊แดงเดือนสกาวพุ่นแหละครับเพิ่นนั่งอยู่พุ่นพี่น้องก็จังไปคุยกันนะครับเนาะครับ <coughs> กลับมาเบิ่งตัวเลขนะพี่น้องนะครับเนาะ ตัวเลขเมื่อเช้านี้เพิ่นก็มาฝันย่ำคักเด้อพี่น้องฝันเมื่อคืนวันที่สิบห้าเนาะครับเนาะก่อนนอนก็ขอปูเนาะครับขอปูเพิ่นนี่ครับพี่น้อง เก้าศูนย์สาม ตรงๆความฝันบ่าวเฒ่าเด้อพี่น้องเด้อครับสามหางเก้าศูนย์สาม เก้าศูนย์ห้าแต่ว่าตัวนี้บ่าวเฒ่าเน้นไปที่สามเก้าห้าเนาะพี่น้องนะครับเนาะกับพ่อคุณผู้เฒ่าอยู่กลางแต่ผู้เฒ่าเพิ่นหาบังโม่ตามความฝันมาข้างหนึ่งสามหน่วยข้างหนึ่งหาหน่วยเนาะพี่น้อง <coughs> เอาครับนะครับเนาะนี่ครับ ก็ถือว่าตรงๆถือว่าได้โชคได้ลาภนะครับเนาะถือว่าภูมิเจ้าที่ถือว่าเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นมาอยู่นำมาปกปักรักษาลูกหลานเนาะครับเนาะแล้วก็ให้ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องได้โชคนำเนาะพี่น้องนะครับเนาะกับดีใจกับทุกท่านเด้อนะครับท่านผู้ชม นะครับเนาะ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องก็อวยพรตอนมือขึ้นบ้านใหม่ให้ได้โชคให้ได้ลาภให้อยู่แล้วรวยเนาะครับเนาะอยู่แล้วรวยอยู่แล้วเฮงให้ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องร่ำรวยเฮงนำเด้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะกับผู้ใดอยากติดต่อบ่าวเฒ่าเนาะพี่น้องนะครับเนาะอยากติดต่อบ่าวเฒ่าจดเบอร์เอาเด้อพี่น้องนะครับเนาะเบอร์โทรครับศูนย์ หก สาม สอง สี่ แปด เก้า หก เก้า ห้า ศูนย์ หก สาม สอง สี่ แปด เก้า หก เก้า ห้านะครับท่านผู้ชม เอานะครับ นี่ครับผม ทีมงานนะคุณแม่ก็อยู่พุ่นนะครับผม <coughs> ครับเมื่อกี้ก็มานะครับเนาะแต่ละคนก็โชคดี นะครับผม นี่ครับผม นะครับ เอาถามเดือนสกาวก่อนเพิ่นหมานบ่เป็นยังไงคือได้นั่งเคลียร์นั่งทนความร้อนได้เลยนี่
ได้อยู่ครับได้แสนหนึ่ง
ได้อยู่นี่ครับผู้เพิ่นเฮง
เลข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 วิ่งเลขวิ่ง
<laughs> ปลาหัดเท่า
เอา เพื่อนถึงหลักล้าน
ล้านล้านแตกครับล้านแตก
ล้านแตกปลาหัดว่าเออ
ล้านแตก
ล้านแตก อ่า
เพื่อนถึงหลักล้านไหมว่าเราใส่เราเสีย
แมน เลขซื้อเป็นสลาตัวเก่าหันล่ะ
อ่า ตัวเก่าละ อ่า
ตัวเก่าเขาบอก
อืม
คือทุกงวด
ถึงทุกงวด
บ่หยอกเขาเจ้าซื้อซื้อเด้ออย่าบอกเด้อ
เออ นะครับผมเบานัวหัวมวน
เอามาว่าจังไหนลงคลิปเร็ว
บอกผมมันซื้อ
อ่าเบานัวหัวมวน
บอกไปเนาะ
นะครับเนาะพี่น้องอย่าลืมถ้าประหัดตัดตัวไหนนะครับ มาหลดเด้ นะครับผม
เก้าเพิ่นว่าเฮา
เก้าโอนว่า
อืม
เก้าไม่มี
ก็ผมมี
ผาดฟันเก้าว่ามี
รับกินเพิ่นว่า
มันล็อกก็ซื้อดอก
มันล็อกกันบ่
ล็อกก็ซื้อล็อกเก้าศูนย์สามมาซื้อกับเก้าเก้าเอาตัวตัวเก้า
อ่า อ่า อืม
เอา
กับ
เก้าศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์หกศูนย์หนึ่งเก้าเก้าศูนย์สามเป็นบอ
อืม อ่า
มันก็ศูนย์ตัวเก่า
งวดหน้าเก้าศูนย์ยังบัดนะ
มันนาเก้าศูนย์หามันนะ
บ่เก้าศูนย์ห้ากับเก้าศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์แปด
ยัง
เก้าศูนย์หาดีกว่า
ยังตัวไหนมาท่านได้ออกศูนย์หนึ่ง
เหลือ
อืม
ออกแล้ว
อยู่เหลืออยู่เก้าศูนย์
อ่า
เก้าศูนย์เจ็ดแล้วเก้าศูนย์หก
เฮ้ย
อ่า
เก้าศูนย์สอง
เก้าศูนย์สามแล้วเก้าศูนย์หารอบหน้า
เก้าศูนย์ห้า
แม่นรอบหน้า
อืม
เก้าศูนย์สองเก้าศูนย์หนึ่ง
อ่า
เก้าศูนย์หาก่อนนะหรือ
เก้าศูนย์แปด
อืม
มันจะออกจริงๆเด้อ
เก้าศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าห้ากันได้มันนะ
ศูนย์เก้าห้าบ่อืม
แม่น
แต่ว่ามันเก่าศูนย์หลายรอบเลยยี่พัน
ออกได้
ติดไปเลยโอ้
เก้าศูนย์มาเลย
วนอยู่ได้วนวนเก้าหาได้เหล็กแหละบอกกันเทีย
พัด ถ้าเป็นถ้าเป็นเก้าศูนย์ห้าได้อยู่เจ็ดเกือบเจ็ดแสน
ปาดเกิดถึงลั่น
เกือบเออ
เอาคักเอาเนี่ยไปนั่น
ถ้าเก้าศูนย์ห้าเด้
เจ้าคักเอาเนี่ยไปนั่น
เอามาฝันนอนฝันคักมันก็เลยทุ่มด้วยธรรมดาธรรมดาก็
ปา
ธรรมดาจะหลักแสนนี่พี่น้องแต่งวดนี้มันฝันดีคักก็เลยทุ่มไปเลย
ทุ่ม
อืมทุ่มเก้าศูนย์ห้าอ่า
ยังแม่
แต่ว่า ก็เลขเก้าศูนย์สามเก้าศูนย์สามก็เลยได้แค่หลักแสน นี่คุณแม่ฟันกับคุณแม่เมื่อนั้นเนาะคุณแม่คุณแม่ก็ย้ำว่ามีเก้ามีสาม
แม่น
คุณแม่ก็โชคดีอยู่คุณแม่
มีสามเลขแม่มีสามมาสาม
มีศูนย์นะแม่เนาะ อืมมาสาม
ย้ำว่าสามตลอด
ครับอืม
หาตัวใส่
อืม
อืมเอาหาสามคุณนะ
เนาะครับแม่ผมก็
ที่จริงบ่มักนี่หา
มันไปตรงเลขไอ้เบิ่งในขันน้ำมนต์น้ำน้ำแม่เบิ่งน้ำกันผมก็ไปนำเจ็ดสามเก้า
อุ้ย เจ็ดสามเก้า
แต่ว่า
มันมันไปออกสามตัวหน้าเจ็ดสามเก้าเลย
แม่หมูบอกอยู่ในคลิปอยู่ว่ามันเป็น
อ่า
เจ็ดสามศูนย์มันคือศูนย์
สามศูนย์เออ เออคือศูนย์แมน
เจ็ดสามเจ็ดเจ็ดสามเก้าเจ็ดสามศูนย์
แมนอยู่ แมน
แม่แม่หมูว่าศูนย์
ครับมา
เออแม่น
แต่ว่ามันก็เห็นคือเก่า
ศูนย์
เบิ่งจัง
น้ำ
อืม
ไดว่าศูนย์ว่าก็เลย
เอามันก็
อ่ายัง
บ่ความสายตาใครตามัน
เอาจีแดงมันก็ว่าอยู่ดิเอาเบิ่งจังไหนคือเป็นศูนย์มันเลขเก้าก็คุยกับแม่เพิ่นแม่นอยู่แม่แต่ว่าเป็นเลขเก้ามันน้อยมันน้อย
แต่ว่า เก่ามันน้อยเก่ามันน้อยแต่ว่าของแม่พันชัด
อ่าชัดของโทรศัพท์แม่มันเห็นชัด
แม่น
ของไอ้แม่หมูเพิ่นเห็นบ่ชัดเห็นเป็นกลมๆนะ
ยายจอมไปขอธูปได้เก้าศูนย์สอง
อืม ครับ ครับ อืม
มึงดูแต้มเดียว
อ๋อ
อืม
เพิ่นบ่ให้ทำข่าวเพิ่นบ่ให้คลิปว่า
อืม
อันมันเลขมันบ่งามบ่งามก็เลยสั่นว่าเก้าสอง
ครับ อืม
ถือเท่าไหร่ละแม่
ศูนย์
อืม
ถูก
นี่นะครับดอลลาร์
แสนหนึ่งกับหกร้อย
สวัสดีครับผม
ครับผม
แสนหนึ่งนะคะ
ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อนะครับผม
กดแชร์นะครับเนาะครับ
ไอ้คือว่าได้ยินข่าวว่าถือบ่
เป็นกำลังใจให้พี่น้องเด้อทีมงานคุณแม่ทีมงานเจแดงเฮาทีมงานไงพี่น้องนะครับเนาะเป็นกำลัง
ถือบ่อนดอลลาร์
อ่าดอลลาร์บริซื้อครับผม
ใจทุกช่อง ครับ
บ้าวเท่ากันถืออยู่
โอ้ยเนาะ ก็ถือว่ายังได้โชคดียังถือว่ามีบุญยังได้หลักแสนอยู่พี่น้อง
ค่ะ นี่มา
คันเป็นเก้าศูนย์หานี่โอ้จะได้เฮ็ดบุญไง
นะ
จะได้อยู่หกเจ็ดแสนแม่
คน
ปาด
ที่ได้สบาย
อืม
ก็ยังบอกว่าเลข
วันนี้นะที่
อืม
มีสาม
เลยอืม
งวดนาเก้าศูนย์ห้างวด
หรือบ่เอาหนัก
เอา
นาน่ะ
พหัสเป็นไง
นะ
ว่าหาตองวด
งวดหน้านี่
อืม
เลยบ่
ตองวดเลยได้วะ
อ๋อต้องวัดเลย
ตองตองวดจะใส่
บ่ถือบ่ถือบ่ถือ
เก้าเพิ่นดับ
เก้าไม่
อ่า
เก้า
มานี่ตองวดเลยวะ
เก้า
บ่ถือเทีย
เสีย
อ่า
ตองวดมันจะใส่ก่อน
เออ
ไม่มีให้เห็นผาดมา
เอา เก้าศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์หกกันบ่
เก้าไม่มีให้
ก็ไม่มีเห็น
ศูนย์หนึ่งเก้าวันนี้เก้าศูนย์สามสี่งวดเลยเนี่ย
เอาผาด
ศูนย์เนี่ย
ไข่ตัวเมื่อนั้นบอกว่าเอาไม่มาสัวเด้อ
วันนี้เก้าศูนย์ห้าโดดวันนี้
เออ
ผมมีแค่บีบหำ
เออมี
วันนี้เก้ ศูนย์ห้ามันนี่นะ
ต้องเบิ่งเลขอีกก่อน
อืม
เอา
บออันนี้คือกันเกินเกินบอไว้แต่
เอา อืม
เก้าศูนย์
ว่าบอก
อืม
ห้า
ถึงตามแนวทางมันสิมาเนาะ
อ่า
พูดถึง
ล็อกใส่
นะครับเนาะ
เก้ากับศูนย์
ด้วยหรือว่า
อืม
แม่
ศูนย์เก้าห้าก็ได้
เก้ากับศูนย์
อืมแมน
เอาเจ๊แดงถือร้ายป่ะครับวันนี้
แม่ คือแสนกว่า
แสน
แม่คุณแม่
แสน
กว่า
ก็ได้แสนกว่า
ห้าแสนห้ากว่า
อ่ะท่านผู้ชม
ได้โตดบ่แม่
นะคะพหัสเพิ่นให้ตองหวัดโหลดเนาะ
ได้อันได้ต้นหกศูนย์เก้า
ครับหกร้อย
ครับอืม
สามแล้วก็ สามเก้าเอ้ยแม่นว่าศูนย์ซะโอ้ย
สามเก้าศูนย์
อืม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์ ครับ
ศูนย์เก้าสามของคุณแม่
แล้วก็
สามเก้าศูนย์
เก้าสามศูนย์
โอ้
อืม
ก็มาซื้อเก้าศูนย์สาม
เก้าสามศูนย์
บ่ซื้อเก้าศูนย์
เอามันบ่มัก
เออเอาอันนี้เด้เขาเนาะลังเทียถ้ามันบ่มัก
มันมาเก้าสามเนาะ
มันมักเก้าสามแม่แล้วมักเก้าสามแล้วเจ้าสามกับเก้า
เพราะว่า
คู่กันไว้
ศูนย์เก้าสาม
อืม
แล้วเดือนสกาวถึงร้ายวันไหน
อืม
แสนหนึ่ง
อืม
เดือนสกาวก็แสนหนึ่ง
ที่เดี๋ยวว่ามักศูนย์น้ำข่อยเรียกข่อยศูนย์กับเจ็ด
เอา
แมนครับผม
ค่ะ
ครับพี่ท่านผู้ชมเนาะครับเนาะหมดมัดเพิ่นก็จดเอาคักเพิ่นนั่งจดเอาอยู่เฮียนเลยพี่น้องเอากินหยังเอา
สวัสดีครับ
ครับ หมดมัด Channel หมด Channel พี่น้องนะครับเนาะ
เงี้ยวครับผม
นั่งเสืออยู่เฮียนเลยแล้วว่าแม่นั่งสด
อ่า เมื่อนั้นเพิ่นก็มานั่งเสืออยู่เฮียนล่ะ
เงยหน้าขึ้นไปเก้าศูนย์สามอู้บ่มักศูนย์สามเก้า
เอา ไปซื้อเอาตัวใด อ่า
มักเก้าสามสามเก้า
ถึงโต๊ด
ถึกโตดมาเก้าสามสามเก้า
แหม่แม่น ซื้อ
สามตัวเอาตัวใด
สามตัวศูนย์สามเก้าก็ยังว่า
ศูนย์สามเก้าเห็นบ่ครับท่านผู้ชม
แล้วก็ซื้อแต่สามเก้ากับสามเลขเก่งหมดน่ะ
อ่า อ่า
ศูนย์สามห้า
ศูนย์สามห้า
เสื้อบ่ว่าหมดบ่ซื้อศูนย์สามตั้งแต่ที่แรกเลยหมดบ่ตายหกประตูหมดมักสามหาอัดไปเลยตัวละแสน
โอ้ คือคือบ่ตัดเลข เลขเก่งของหมดมัดเพิ่นกับแม่นอยู่เด้พี่น้องครับเลขของหมดมัดเพิ่นน่ะนี่
งวดนี้ผมบ่อยคำนวณ
บ่ได้คำนวณบ่
แม่ครับเพราะว่า
นี่เด้อันมื้อเช้านี่เพิ่นมาบอกว่าฟังมาสิ
อ่า ถ้าเพิ่นฝันก็ฝันแม่นเด้อหมด
เพิ่นมาบอกว่าเธอเธอฉันฝันว่าเลขออกเก้าสองว่าซั่นมันก็บอกว่าเก้าสองตัว
อ่า อ่า อ่า
ไปเห็นเลขเก้าอยู่
เออ
แต่บ่รู้ว่าเก้าหยัง
อืม
แม่นฝันว่าเลขออกเก้าเก้าสองแต่มันผันกลายเป็นว่าเก้าสองตัวไง
อืม อืม โอ้นี่ครับเพิ่นก็โชคดีได้โตด
ถือกอยู่ครับถือกน้ำเมาเถาอยู่
อืม อ่า
ศูนย์สามเก้าสามตัวโต๊ดครับผมไปครับสองหาง
อืม สองหาง
ครับ
แม่นที่ว่าหมดเป็นยังบ่คือว่าถือไอ้สามตัวน้ำเบาเถาเป็นบ่เพราะว่ามื้อนั้นน่ะหมดใจเลขปูมานำไงเจ็ดสามเก้า
อ่า เจ็ดสามเก้า
มันมันไปออกลอตเตอรี่เลขหนาเที่
ใช่
อืม
ยแรก
แม่น
เจ็ดสามเก้า
อืม
แล้วบัดนี้ด้วยความที่ว่าเฮาน่ะมักสามเก้าเป็นทุนเดิมอยู่แล้วไงเฮาก็เลยแบบ
อืม
เออเอาศูนย์น้ำเบาเถาอยู่แต่ว่าศูนย์มาไปถึงหนา
มื่อนี้
เออ
เอาเครียดเลยใส่เสือคู่กันมาเลยเอาเครียดเลยเลยเนี่ยนี่แหละเอาเครียดว่ามันไก่แล้วไก่เรียกสามตัวตรงแล้ว
อ่า เอา นะครับท่านผู้ชม นะครับ
ถ้าเบิ่งเลขแม่ถ้าเบิ่งเลขแม่สิมา
ของพ่ออ้วนตัวไหนฮะ
ของพ่ออ้วน
ห้ากับสามมันปะ
ตัวอะไรของพ่ออ้วน
พ่ออ้วนเข้าศูนย์สาม
นั่น
บนตรงๆอืม
ไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวย เข่าทั้งสามตัวเลขล็อกกันนะ
ท่านผู้ชมที่จะติดตามให้เนาะคือบอกว่าแนวทางคือเขาจะติดตาม
เออ
ครับ
ให้เพิ่น
ครับผม
นะฮะ
กระไรเซียนกระไรที่กระไรท่านอยู่เขาหลายอยู่ครับท่านผู้ชม
เขาหลายคน
มามาใช้กระสร้างมา
พ่อขยะอยู่ไหนอะ
ต้องก่อน
มาเบิ่งใจของแม่
ครับ อืม
มันมันบ่ทันได้หลุดแม่
ครับ
ซึ่งสามตัวนี้
อืม
แต่ว่าของเดือนสกาวกับบอกให้พลาดเด้หกงวด
ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยยังบ่หลุด
อืม
ซ้อนแล้วศูนย์กับเจ็ดมักศูนย์คนอื่นมาดับศูนย์เบิดแต่ว่ากัดมักคือเก่า
อืม อืม
เอองวดหน้าจับใส่กันกับของแม่
แมน จับใส่กันรถของข่อยของข่อยมันอีดีเขามาตลอด
มาตัวใด
มีแค่สองตัวหนึ่งเขาเรียกว่าจับเส้นศูนย์เก่าเนี่ย
เอาเนาะครับเนาะก็แสดงความดีใจกับ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องเด้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะครับเจลอตเตอรี่นะครับเนาะนี่อยู่บ้านเจลอตเตอรี่บ้านเจลอตเตอรี่เพิ่นก็ถูกสามตัวตรงที่กันครับเพิ่นก็ได้เก้าศูนย์สามเนาะพี่น้องนะครับเนาะมันนี้ก็ ทีมงานนะครับเนาะครับอืมเพิ่นก็มาแสดงแต่ละคนก็ แหละครับโชคหมันนะพี่น้องนะเบิ่งตัวเลขอีกที่หนึ่งนะพี่น้องครับก็จังรอก่อน นี่ครับผม เก้าศูนย์สาม ตรงๆเนาะพี่น้องนะครับเนาะเอาสาธุเด้อปูเด้อครับงวดหน้าจังไดก็มาให้ลูกให้หลานต่องวดนะครับเนาะครับผมให้ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องเพิ่นได้โชคได้ลาภนำกับสาธุนะครับเนาะปูเพิ่นกับเขามาอยู่น้ำแล้วพี่น้องนะครับผมครับเอาพี่น้องครับผู้ใดอยากติดต่อบ่าวเฒ่าเด้อพี่น้องเด้อครับเบอร์โทร ศูนย์ หก สาม สอง สี่ แปด เก้า หก เก้า ห้าครับผม ศูนย์ หก สาม สอง สี่ แปด เก้า หก เก้า ห้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะพ้อกันเนาะครับเนาะคันบ่าวเฒ่าฝันต่องวดก็จะได้บอก เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องอีกพี่น้องครับสวัสดีครับ